สวัสดีครับ หลังจากที่ตลาดคริปโตดูซึมๆมาพักใหญ่ ๆ เลยเนี่ย วันนี้เราเริ่มเห็นสัญญาณสีเขียวที่น่าสนใจกลับมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกไปพร้อม ๆ กันเลยว่าการดีดตัวขึ้นมารอบนี้เนี่ยมันมีอะไรอยู่เบื้องหลังกันแน่ ไปดูกันเลยครับ นี่แหละครับตัวเลขที่เป็นพระเอกของวันนี้เลย ตลาดคริปโตโดยรวมบวกขึ้นมาถึง สองจุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ภายในวันเดียว ซึ่งถือว่าเป็นการกลับตัวที่น่าจับตามากเลยนะครับ โดยเฉพาะเมื่อเทียบกับภาพรวมทั้งสัปดาห์ที่ยังติดลบอยู่ตั้ง สี่จุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ แต่คำถามสำคัญก็คือ ไอ้ที่เด้งขึ้นมาเนี่ยมันเป็นแค่การกระเพื่อมสั้น ๆ หรือเปล่า หรือว่านี่คือจุดเริ่มต้นของแนวโน้มขาขึ้นรอบใหม่กันแน่ วันนี้เราจะมาลองแกะรอยหาคำตอบจากปัจจัยสำคัญสำคัญที่กำลังขับเคลื่อนตลาดกันอยู่ครับ โอเคครับ เรามาเริ่มกันที่ปัจจัยแรกเลย ซึ่งน่าสนใจมาก ๆ ก็คือเรื่องของ FTX ครับ เหมือนว่าการที่บาดแผลเก่าของตลาดกำลังจะหายดีเนี่ย มันกลับกลายเป็นการสร้างความเชื่อมั่นครั้งใหม่ขึ้นมาอย่างไม่น่าเชื่อเลย คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้ครับ ล่าสุดเนี่ย FTX เขาอนุมัติจ่ายเงินคืนก้อนใหญ่อีกหนึ่งก้อน มูลค่า พันเก้าร้อย ล้านดอลลาร์ทำให้ยอดรวมที่จ่ายคืนไปทั้งหมดเนี่ยพุ่งไปถึง แปดพันหนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์แล้วนะครับ และที่สำคัญกว่านั้นอีกคือ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ของเจ้าหนี้ทั้งหมดจะได้รับเงินคืนมากกว่ามูลค่าที่ตัวเองเรียกร้องไว้ตอนแรกซะอีก และตัวเลขที่เซอร์ไพรส์ที่สุดก็คือตัวเลขนี้เลยครับ หนึ่งร้อยสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ใช่แล้วครับฟังไม่ผิด เจ้าหนี้ส่วนใหญ่เนี่ยจะได้รับเงินคืนคิดเป็น หนึ่งร้อยสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ของมูลค่าพอร์ตที่พวกเขามีตอนที่ FTX ล่มไปเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง ซึ่งต้องบอกว่ามันเป็นผลลัพธ์ที่เกินคาดไปมากจริง และเป็นสัญญาณบวกที่ชัดเจนมากๆเลยครับว่าสถานการณ์กำลังคลี่คลายไปในทางที่ดี ข่าวนี้มันสำคัญมากนะครับ เพราะมันช่วยลดสิ่งที่เรียกว่าความเสี่ยงเชิงระบบหรือ systemic risk ลงไปได้เยอะเลย ลองนึกภาพตามง่ายๆนะครับ มันเหมือนเรากำลังเล่นเกมเจงก้า แล้วดึงเอาบล็อกไม้ที่มันโยกเยกใกล้จะล้มออกไปได้สำเร็จ การที่ FTX จ่ายหนี้ได้เนี่ย มันทำให้ความกังวลว่าตลาดจะพังเป็นโดมิโนเหมือนในอดีต มันเบาลง แล้วก็ช่วยสร้างเสถียรภาพให้ตลาดโดยรวมได้ดีขึ้นเยอะเลยครับ เอาละครับ จากเรื่องเก่าที่กำลังจะคลี่คลายไป เรามาดูอีกหนึ่งปัจจัยที่ทรงอิทธิพลสุดๆ ในปัจจุบันกันบ้าง นั่นก็คือ Binance ครับผม ซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นเหมือนดาบสองคมของตลาดเลยนะ ทั้งในแง่ของการเป็นศูนย์กลางที่สภาพคล่องสูงมาก และในแง่ของความเสี่ยงที่มาพร้อมกัน ถามว่าทรงอิทธิพลขนาดไหน ก็ดูจากตัวเลขนี้ได้เลยครับ ตอนนี้ Binance ครองส่วนแบ่งตลาด Bitcoin Futures ไปแล้วถึง แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์โอ้โห คือแทบจะผูกขาดเลยก็ว่าได้ แล้วก็ยังไม่หยุดนะครับ ยังพัฒนาเครื่องมือใหม่อย่างการใช้ AI ช่วยเทรดออกมาอีก ซึ่งยิ่งตอกย้ำตำแหน่งผู้นำที่ทิ้งห่างคนอื่นไปไกลเลย ภาพของ Binance มันเลยมี สอง ด้านที่ชัดเจนมาก ๆ เลยครับ ด้านหนึ่งก็คือสภาพคล่องที่มหาศาล แล้วก็มีเครื่องมือระดับโปร ที่ดึงดูดเงินทุนจากทั่วโลก แต่อีกด้านหนึ่งมันก็คือความเสี่ยงที่ทุกอย่างมันไปกระจุกอยู่ที่เดียว แล้วก็ยังกระตุ้นให้เกิดการเดิมพันที่มีความเสี่ยงสูงมาก ๆ ผ่านตลาดอนุพันธ์อีกด้วย มาถึงปัจจัยที่ สาม กันบ้างครับ อันนี้อาจจะดูจับต้องยากกว่า สอง เรื่องแรกหน่อย แต่บอกเลยว่าทรงพลังไม่แพ้กัน นั่นก็คือพลังของข่าวลือครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมันเกี่ยวกับระดับประเทศ ตอนนี้เนี่ยมันเริ่มมีกระแสข่าวลือหนาหูขึ้นมาอีกครั้ง เกี่ยวกับแนวคิดที่ว่ารัฐบาลสหรัฐอาจจะกำลังพิจารณาตั้งกองทุนสำรองบิตคอยน์ครับ โดยมีโมเดลคล้ายๆกับข้อเสนอในอดีตที่ให้รัฐถือครองมากถึง หนึ่ง ล้าน บี ที ซี เลยทีเดียว ซึ่งมันก็เป็นการต่อยอดจากความสนใจที่ภาครัฐเคยมีมาก่อนหน้านี้ ประเด็นสำคัญตรงนี้มันคือพลังของ story เลยครับ แค่ไอเดียว่าสถาบันระดับประเทศจะลงมาเล่นด้วยเนี่ย มันก็สร้างแรงกระเพื่อมทางจิตวิทยาให้ตลาดได้มหาศาลเลยนะครับ นึกภาพตอนที่เราลุ้นเรื่อง Bitcoin อี ที เอฟ กันออกไหมครับ อารมณ์คล้ายๆกันเลย ทีนี้พอเราเอาทั้ง สาม จิ๊กซอว์นี้มาต่อกัน ทั้งเรื่องการคลี่คลายของ FTX อิทธิพลของ Binance แล้วก็พลังของข่าวลือ เราจะเห็นภาพตลาดที่มันเอ่อค่อนข้างจะขัดแย้งในตัวเองอยู่นะครับ ความขัดแย้งที่ว่าก็คือ แม้ว่าราคาจะดีดตัวขึ้นมา สองจุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ก็จริง แต่ดัชนีชี้วัดอารมณ์ตลาดอย่าง Fear and Greed Index กลับยังคงอยู่ในโซนความกลัวที่ระดับ สามสิบเก้า อยู่เลย ซึ่งมันสะท้อนให้เห็นว่านักลงทุนส่วนใหญ่เนี่ยยังคงไม่มั่นใจแล้วก็ระมัดระวังตัวกันอยู่ แล้วพอไปดูข้อมูลทางเทคนิคอื่นๆ ก็ยืนยันภาพเดียวกันเลยครับ ค่า อาร์ เอส ไอ เจ็ด วันเนี่ยอยู่ที่ สามสิบเก้าจุดสี่ ซึ่งทางเทคนิคแล้วถือว่าอยู่ในโซน Oversold หรือแปลง่ายๆก็คือภาวะที่ถูกขายมากเกินไป มันกำลังบอกเราว่าถึงแม้ราคาจะฟื้นขึ้นมาได้ แต่แรงขายก่อนหน้านี้มันหนักหน่วงจริงๆ และตลาดยังคงเปราะบางอยู่มากครับ แล้วจากนี้ไปต้องจับตาดูอะไรต่อสำหรับ Bitcoin นะครับแนวรบสำคัญที่ต้องโฟกัสเลยคือระดับราคา หกหมื่นเก้าพัน ดอลลาร์ครับ ถ้าสามารถยืนเหนือระดับนี้ไปได้ก็ถือเป็นสัญญาณที่ดีมากๆ แต่ถ้าเกิดหลุดลงมา แนวรับถัดไปที่สำคัญมากๆเลยก็คือเส้นค่าเฉลี่ย สองร้อย วันแถวๆ หกหมื่นหกพันสองร้อย ดอลลาร์ครับ ท้ายที่สุดแล้วนะครับคำถามที่จะเป็นตัวตัดสินทิศทางตลาดในระยะสั้นนี้เลยก็คือ เงินทุนก้อนใหม่ที่กำลังจะไหลกลับเข้ามาจากบรรดาเจ้าหนี้ FTX เนี่ยจะมีพลังมากพอที่จะสู้กับความผันผวนมหาศาลที่เกิดจากการเก็งกำไรในตลาดอนุพันธ์ได้หรือเปล่า นี่คือสมรภูมิที่เราต้องจับตาดูกันอย่างใกล้ชิดเลยครับ